และเป็นอารมณ์กลมใจให้เกิดความสงบได้ง่ายขึ้นการนั่งสมาธิหรือทำสมาธิคือการทำจิตให้ตั้งมั่นโดยปกติแต่ละวันของบุคคลจิตใจจะน้อมนึก ไปถึงสิ่งต่างๆเกี่ยวกับงานบ้างภาระบ้างความกังวลบ้างอื่นๆหลายอย่างหลายประการวันหนึ่งวันหนึ่งใจย่อมน้อมนึกไปบางทีเราจนอาจจำไม่ได้ว่าวันนี้เรานึกอะไรบ้างคิดเรื่องราวอะไรบ้างใจจะมีสภาพอย่างนี้ จนชินแก่บุคคลในความพี่ใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆนั้นโดยเห็นเป็นของธรรมดาว่าเป็นอย่างนี้เองแต่ความจริงสภาพของใจมีคุณสมบัติเหนือกว่านั้นยิ่งยอดกว่านั้นแต่ต้องปฏิบัติ คือฝึกฝนจิตใจของเราเฉพาะอย่างยิ่งให้เกิดความสงบวันหนึ่งวันหนึ่งเคยคิดยี่สิบเรื่องก็ให้น้อยลงมาจนเหลือเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเพราะสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่ละวันของเรานั้น นำมานึกมาคิดมาพูดมากกว่าสิ่งที่จำเป็นใจจึงเป็นไปเพื่อความพุ้งซ่านไม่สงบลงได้เพราะสิ่งที่ไม่จำเป็นมาอบรมใจส่วนที่จำเป็นมาอบรมน้อยกว่าใจจึงสงบได้ยากดังนั้นผู้ฝึกฝนอบรมจิตใหม่ๆ พึงรู้พึงเข้าใจเมื่อภาวนาแล้วไม่สงบก็เพราะพื้นเพของใจรับอารมณ์รู้อารมณ์ที่เป็นเรื่องราวต่างๆไม่ได้เป็นสาระหรือหนทางแห่งความสงบเป็นไปตามทางโลกิยวิสัยแล้วก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เหล่านี้เป็นต้นที่จริงการทำความสงบหรือทำสมาธินั้นท่านสอนให้ดูที่ใจหรืออารมณ์ที่ใจเป็นนกคิดสำหรับสมาธิกรรมฐานหรือเรียกว่าสมถะกรรมฐานหมายความว่ากรรมฐานเพื่อความสงบใจ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้คําสอนไว้สี่สิบอย่างเป็นต้นว่าอนุสติสิบอสุภะสิบเป็นตน้นที่มีอารมณ์ทั้งสี่สิบอย่างนั้นผู้ปฏิบัติไม่ใช่จองน้อมนึกถึงสี่สิบอย่างเพียงแต่อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวก็ได้ที่ถูกกับจริตที่เห็นว่าสะดวกแก่การปฏิบัติ ที่เห็นว่าจริตของเรามีความพอใจอยู่อย่างนั้นจะเกิดความสงบได,ได้ง่ายก็พึงเลือกเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอารมณ์แต่ละคนละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เหมือนกับว่าเราใบบริโภครับประทานอาหารที่ไหน เขามีกับข้าวมาให้สี่สิบอย่างเราไม่จำเป็นจะต้องทานให้ครบสี่สิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อันนี้ฉันใดการรักษาใจของเราก็เหมือนกันพึงน้อมเอากรรมาฐานบทใดบทหนึ่งคือคำภาวนาบทใดบทหนึ่งที่ถูกกับจริตของตน มาตั้งไว้เป็นอารมณ์แห่งภาวนาคำว่าอารมณ์หมายถึงจิตหรือใจที่คิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ถ้าคิดถึงพระพุทธเจ้าว่าพุโทโธพุธโทโธก็เป็นอารมณ์ของใจคิดถึงธรรมะว่าธรรมโมธรรมโมก็เป็นอารมณ์ของใจ นึกถึงพระสงฆ์สังโฆพระสงฆ์ก็เป็นอารมณ์สังโฆก็เป็นอารมณ์ของใจนึกถึงศีลที่รักษาดีแล้วสีโลก็นึกถึงศีลศีนก็เป็นอารมณ์นึกถึงทานที่ได้บริจาคแล้วจาโคจาโคก็เป็นอารมณ์ของใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อันหนึ่งในอารมณ์ของกรรมฐานทั้งหมดนี้ ทั้งสี่สิบแบบนั้นเมื่อจะย่อให้สั้นก็เหลือเพียงสองแบบสองวิธีการคือแบบเพ่งดูจิตด้วยความมีสติไม่ต้องพิจารณามากพิจารณาพอรู้แล้วเข้าใจแล้วก็เพ่งดูจิตอย่างเดียวเช่นนึกว่าพุโทโธ ก็ดูว่าใครเป็นผู้นึกว่าพุทโธหาผู้นึกว่าพุทโธในใจของเราให้ได้ด้วยวิธีการใดก็าตามพึงหาผู้นึกว่าพุทโธให้ได้เมื่อหาผู้นึกว่าพุทโธได้แล้วก็เพ่งดูอยู่ตรงนั้นดูผู้ว่าพุทโธด้วยคามมีสติ ถ้ายัางหาไม่เจอก็ลองกั้นใจยอยู่นิดหนึ่งพอสนิทดีแล้วมีสติให้รอบข้อแล้วค่อยๆนึกว่าพุโทโธตรงไหนเป็นผู้นึกทำครั้งเดียวจับไม่ได้ก็ทำหลายๆครั้งให้จับให้ได้หาผู้ว่าพุโทโธให้ได้ต้องมีมีอยู่ในใจของเราผู้ว่านั้นหาจนพบ พบแล้วก็มีสติเพ่งดูอยู่ตรงนั้นพร้อมได้มีสติคุมไว้ให้จิตก็เรียกว่าพุโทโธพุโทโธคือจิตทำงานไปสติก็คุมไว้ไม่เผลอว่าอยู่อย่างนี้นี่คือเป็นบทต้นของสมาธิหรือจะสัมผัสกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกคือเอาส่วนหนึ่งของอาณาปานสติ มาร่วมด้วยกับพุทธ,ธานุสต,ติก็ได้นี้เรียกว่าบทกรรมฐานผาสมเพื่อให้สะดวกหรือถูกกับจริตของเราในการทำสมาธิรวมความว่าสมาธิประการแรกนี้คือเพ่งจิตเพ่งดูผู้ว่าพุโทโธพุธโทโธไปจนกว่าจะสงบ ประการที่สองการภาวนาให้เกิดความสงบทำสมาธินั้นใช้ปัญญาพิจารณาเข้าประกอบกับสติแต่ก็ไม่พ้นจิตผู้นึกผู้คิดจิตผู้นึกผู้คิดได้แก่นึกว่าเอสาคือผมโลมาคือขนนขาคือเล็บทันตาคือฟันตะโจคือหนัง และว,ว่าเรื่อยไปจนจบก็ได้แล้วก็มีสติรู้อยู่ทุกขณะเวลาใจนึกว่าผมก็นึกไปถึงผมบนศีรษะในเบื้องต้นนึกไปก่อนโลมานึกถึงขนก็นึกถึงขนทั่วสรีระร่างกายหน้าขาคือเล็บก็นึกไปถึงเล็บนิ้วมือนิ้วเท้า ทันตาคือฟันก็นึกไปถึงฟันเบื้องล่างเบื้องบนตาโจคือหนังก็นึกไปถึงผิวหนังที่หุ้มห่อทั่วสรีระร่างกายแล้วก็กลับตะโจหนังทันตาฟันหน้าขาเล็บโรมาขนเกสาผมนึกให้คล่องให้ชันมากซะก่อนว่าอย่างนี้นึกไปถึง สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในกายนี้ให้คล้องตะก่อนประการที่สองเมื่อคล้องแล้วเกษาผมนึกถึงผมแล้วก็ร,รู้ว่าผมนี้ปฏิโกณไม่สะไม่สางไ,ไม่ชำระก็เหม็นสาบเหม็นสางขนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกันฟันก็เหมือนกันหนังก็เหมือนกันต้องชำระสะสางไว้เสมอมิฉะนั้นปฏิโกณ คือเป็นของไม่สะอาดปุโรนานับปการัสสะอสุจิโนพระพุทธเจ้าทรงสอนว่ากายนี้เต็มไปด้วยความไม่สะอาดมีประการต่างๆพยายามนึกถึงสิ่งที่ไม่สะอาดในกายอย่านึกถึงกายในที่ตกแต่งแล้วชำระล้างแล้ว นึกถึงกายในสภาพเดิมถ้าไม่อาบน้ำเป็นอย่างไรไม่ขัดถูเป็นอย่างไรแท้จริงร่างกายนี้ไม่ใช่ของสะอาดคือเป็นของปฏิกูลแต่เพราะมนุษย์เรามีความเฉลียวฉลาดจึงบริหารกายของตนให้พ้นจากสิ่งปฏิกูลถึง แม้กระนั้นจะบริหารอย่างไรอย่างใดสิ่งปฏิกูลก็ไม่หมดอาบน้ำเช้าวันนี้สะผมเช้าวันนี้บ่ายๆหน่อยก็เป็นปฏิกูลหรือไม่ถึงบ่ายก็เป็นปฏิกูลแล้วเย็นอาบอีกชำระสะสางอีกแล้วก็ไม่พ้นปฏิกูลถ้าทำวันหนึ่งแล้วเจ็ดวันทำครั้งหนึ่ง ก็จะเม็นสาบม็นสางอย่างยิ่งจึงแสดงให้เห็นว่าตรีระร่างกายของคนเรานั้นธรรมชาติแท้ๆคือปฏิกูลอาบน้ำชำระกายเอาสบู่ถูสมูฟ่ฟอกแรกเริ่มเดิมก็จะมีกลิ่นสบู่หอมกลิ่นสบู่แล้วเมื่อหอมไม่นานกลิ่นสะปูละเหยไปหมด กินปฏิกูลก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาอีกเป็นอย่างนี้มีใครบ้างที่ชำระร่างร่างกายครั้งเดียวแล้วก็หมดกิ่นปฏิกูลไม่มีเลยเพราะฉะนั้นพระพูดมีพระภาคเจ้าจึงทรงสแสดงว่าพาราฮเวปัญจักขันธาปัญจขันคือร่างกายนี้เป็นภาระที่ต้องบำรุงดูแลให้อาหาร คอยดูแลรักษาความสะอาดคอยดูแลเมื่อเวลาเจ็บป่วยไข้ต้องให้ยาคอยประคองไว้ให้สม่ำเสมอเมื่อเวลาถูกเย็นถูกร้อนต่างๆเป็นต้นให้อยู่ในที่เหมาะสมต้องระวังกายนี้ว้อยู่เสมอกายนี้จึงเป็นเหมือนของที่หวงแหน อะไรเกิดขึ้นก็ต้องคอยระวังคอยดูแลเพราะเหตุนี้เองกายนี้จึงชื่อว่าไม่เที่ยงกายนี้จึงชื่อว่าเป็นทุกข์คือได้ทุกข์บีบคั้นอยู่เสมอกายนี้จึงชื่อว่าเป็นอนัตตาคือไม่อยู่ในอนัตบัรคับบัญชาของเราเรียกว่าไม่ใช่ของเราถ้าเป็นของเราเราก็ ไม่ต้องบริหารมากมายและขอร้องห้ามกันได้อย่าเจ็บอย่าแก่อย่าตายแต่เราห้ามกันไม่ได้จะขอร้องอย่างไรจะมีเครื่องบรรณาการบนบานศารเก่า,ากเพียงใดก็ยับยั้งความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้หรือจะ อ่อนวอนบวงสวงด้วยการปฏิบัติเช่นพวกโยคีโยคะดาบทต่างๆถึงกับยอมสละชีวิตก็ดีก็ไม่สามารถจะยับยั้งความเปลี่ยนแปลงของสรีระร่างกายได้เพราะฉะนั้นสรีระร่างกายของคนเราที่ว่าเห็นว่าสะอาดหรือว่าสวยว่างามเพราะแต่งไว้ไม่ใช่เป็นของธรรมชาติ คือของปรุงแต่งพัฒนาไว้ตามยุคตามสมัยที่เรียกว่าเป็นที่พอใจเป็นที่ชอบกันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เช่นยุคโบราณไว้ผมอย่างหนึ่งตัดผมอย่างหนึ่งยุคปัจจุบันเป็นอีกอย่างหนึ่งย่อมเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับยุคคนเก่าๆชอบผมดำๆแต่ยุคคนในสมัยปัจจุบันนี้ ชอผมมีสีเหลืองสีทองสีแดงต่างๆเปลี่ยนไปอันนี้แต่งทางนั้นไม่ใช่ของจริงของจริงๆมีอยู่แต่ชอบเอาของปลอมๆมาตกแต่งกันเพราะเหตุน,นี้จึงมองไม่เห็นเรียกว่าการตกแต่งจนถูกบังตาบาังใจของบุคคลให้ไม่พบของจริง พบแต่ของที่แต่งแล้วก็ยึดถือว่าของแต่งนั้นเป็นของงามของแต่งนั้นเป็นสิ่งพอใจของแต่งนั้นเป็นสิ่งที่ยั่งยืนแท้จริงไม่มีอะไรยั่งยืนย่อมเปลี่ยนแปลงเป็นอยู่อย่างนี้เสมอร่างกายเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ปัญญาพิจารณาอยู่อย่างนี้เวลานึกถึงผมรู้สึกนึกไปทางปฏิกูล ผลปฏิกูลเล็บปฏิกูลหนังปฏิกูลฟันปฏิกูลถ้าบางอย่างเห็นยากพึงพิจารณาที่เห็นง่ายๆเช่นฟันเห็นง่ายบริโภคอาหารมื้อเดียวไม่แปลงไม่รักษาไม่บ้วนปากสกป,ปกโสกโครกปฏิกูลถึงแม้ทําไว้อย่างทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นแปลงไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันไม่ว่าจะเป็นเชือกขัดฟัน แปลงใหญ่แปลงน้อยอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามก็ยังไม่พ้นปฏิกูลหลายหลายเดือนก็ต้องไปหาหมอขัดหินปูนชำระคราบสปกปรกเพราะฉะนั้นเวลาถอนฟันมาเราจะเห็นว่าโคนฟันนั้นเป็นของปฏิกูลสปกปรกทั้งๆท้ที่เรารักษาอยู่จะมองเห็นง่ายเมื่อมองเห็นแล้วก็พิ ดูความปฏิกูลนั้นให้ปรากฏอยู่กับใจฟันนี้เป็นธาตุดินส่วนหนึ่งของกายเมื่อธาตุดินส่วนนี้เป็นของโสโครกส่วนอื่นก็เช่นเดียวกันไม่พ้นจากภาวะนี้ไปได้สิ่งที่ให้เป็นของโสโครกนั้นให้ปรากฏรู้อยู่กับใจรู้สึกอยู่กับใจ ต้องรู้อยู่กับใจจึงจะเป็นปฏิกูลถ้าเป็นแต่เพียงสัญญาจำไว้ไม่ใช่ปฏิกูลต้องรู้ปรากฏอยู่กับใจจึงจะเป็นปฏิกูลเมื่อรู้กับบใจจึงเป็นปฏิกูลแล้วจึงจะละอารมณ์ได้ถ้าเป็นแต่เพียงจำได้ไม่สามารถจะละอารมณ์ได้เพราะถ้า สิ่งปฏิกูลปรากฏกับใจความรู้สึกของจิตจะยอมรับโดยทั่วไปแล้วก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปฏิกูลข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะพระศาสดาได้ทรงสั่งสอนทรงสังสงส่งสอนมากเช่นทรงสั่งสอนพระมหากัสปะ ว่าจงพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์ที่ว่าพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์นั้นไม่ใ,ใช่ไม่ใช่ให้มองสองไม่ใชใ่มองกายนี้ว่าสวยว่างามให้มองของจริงคือธรรมชาติว่าปฏิกูลการใช้สติกับปัญญาพิจารณากายอยู่อย่างนี้ผลก็จะโกิดเกิดขึ้นคือหนึ่งจิตของเราไม่สงสายออกไปภายนอก ไม่ไปภายนอกกายดูแต่อยู่ในกายประการที่สองเมื่อจิตส่งอยู่ในกายนี้นานๆเข้าก็จะเกิดความสงบพร้อมกับปัญญาซึ่งปรากฏกับจิตเมื่อความสงบปรากฏกับจิต เกิดมีขึ้นก็จะเห็นภายในของตนเราเองว่าปฏิกูลอย่างไรไม่ได้เห็นเฉพาะร่างกายอย่างเดียวเห็นปฏิกูลของร่างกายทั้งภายในภายนอกด้วยแล้วจิตจะเกิดความรู้สึกขึ้นก็คือความหน่ายไม่ติดถอดถอนความติดออกไปจากใจ ถ้าทำได้เพียงชั่วคราวก็เป็นอารมณ์สงบด้วยเป็นเพียงชั่วคราวถ้าทำไว้บ่อยๆนานๆทำมากๆเข้าความถอดถอนของจิตพ้นจากภาวะแห่งความงามมาเห็นปริกูลก็อยู่นานขึ้นจิตก็ค่อยคลายจากความติดและพึงใช้ปัญญาพิจารณา ประกอบกับสมาธิที่เกิดความสงบนั้นให้มากขึ้นความรูร้แจ้งความเข้าใจตลอดไปจนมองไปถึงธาตุที่เกิดของสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นมาจากอะไรสีสันฐานอย่างไรสภา,าพเป็นอย่างไรและนายทิดุดให้พิจารณาเห็นด้วยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน จิตเมื่อถูกสภาพของปัญญาความสงบและปัญญาเข้าอบรมดังกล่าวมาแล้วนี้ก็จะถอนความยึดมั่นถือมั่นจากเดิมทีเสียได้รู้ตามความเป็นจริงเป็นบอ่อเกิดแห่งความสงบด้วยเกิดปัญญาด้วยความสงบชนิดนี้เขาเรียกว่าปัญญานำสมาธิ ถ้าความสงบอย่างแรกคือเพ่งจิตจนสงบแล้วเกิดปัญญาเขาเรียกว่าสมาธินำปัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่จริตของเราถนัดทางพิจารณาหรือถนัดทางเพ่งเพื่อมุ่งให้กิเลสลดน้อยเบาบางไปจากสันดานเป็นใช้ได้ทั้งสิ้นอย่าภาวนาเพื่อหวังประโยชน์อย่างอื่น ให้เกิดความรูร้ความเห็นนรกสวรรค์หรืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามอย่างนั้นเป็นไปเพื่อความไม่ได้ปลดปลื้งกิเลสต้องตั้งความรูร้ความเห็นเป็นไปเพื่อความปลดเปลื้งกิเลสว่าอย่างไหนก็ได้ขอให้บาบางและหมดไปจากกิเลสก็แล้วกันเหมือนกับคนกำลังหิวข้าวจัด ข้าวเอาข้ามาให้บริโภคไม่ทานอะไรก็ได้จะเป็นกับข้าวอะไรก็ได้ทานได้ทั้งสิ้นขอให้อิ่มมีกำลังฉันใดภาวนาทั้งสองประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือช่วยกันทั้งสองอย่างก็ได้เพื่อให้ลดน้อยเบาบางไปจากกิเลสเป็นใช้ได้ ตั้งใจว่าอย่างนี้เพื่อบำเพ็ญธรรมเพื่อละกิเลสเพราะการบำเพ็ญธรรมเพื่อละกิเลสเป็นเหตุให้คลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะฉะนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจภาวนาโดยน้อมนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระธรรมพระสงฆ์ให้จิตใจเห็นชัดอิ่มเป็นปิติดีแล้ว ตั้งใจพิจารณาหรือภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติพิจารณาก็ต้องประกอบด้วยสติภาวนาก็ต้องประกอบด้วยสติสติทิ้งไม่ได้ส่วนปัญญานั้นนําไม่แก้ไขเมื่อเวลาติดขัดสติกับจิตจิตนึกถึงสิ่งใดสติต้องคุมรู้อยู่เสมอคุมทันอยู่เสมอ หรือพิจารณาสิ่งใดสติต้องตามทันอยู่เสมอเพื่อให้ความคิดนั้นอยู่ในครองธรรมจึงจะสงบรร้้จริงได้ดังนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจภาวนาตามจริตอัธยาสายของตนจะเพ่งภาวนาพุทโธก็ได้พิจารณากายนิเกสาโรมาก็ได้ หรือผู้ที่ปฏิบัติมาแล้วพบความสงบด้วยลักษณะใดพึงตั้งใจปฏิบัติในข้อนั้นต่อไปเพื่อให้เกิดความสงบสูงขึ้นและเกิดปัญญาตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป